DJ Beat.
สวัสดีครับผม King Rocker นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันหน้า Channel ของผมเองนะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวอะไร แค่จะมา จุดประสงค์ของผมก็คือจะมาแนะนำเพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่ทำผลงานทำช่อง YouTube อยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคุณก็สามารถดูจากเพื่อนๆของผมได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ Channel ที่เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าช่องไหนคืออะไรมั่ง โอเค ช่องแรกนะครับ Fairy Chicky Kung นะครับ ถ้าอ่านชื่อ Channel ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้อ่านมานานแล้ว <laughs> ช่องนี้นะครับก็ทำเกี่ยวกับคลิปวิดีโอ น่าจะเรื่องประมาณมี .a แล้วก็ผสมกับ Cookie Run นะครับ แต่ Cookie Run เป็นเกาหลีนะครับ มี Trick .a มีคอมโบนู่นนี่นั่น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  <laughs> และมีเกมอื่นด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ คนนี้ก็ caster คนนี้น่ารักเหมือนกันนะ ผู้ชายนะผู้ชาย <laughs> ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุก channel เลยละกันนะครับ ก็กดลิงก์เข้าไปเพื่อ Subscribe กันได้นะครับ ช่องทางการติดต่อของ Channel นี้นะครับ ก็มี Steam แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ Channel ที่ 2 นะครับ ก็คือ Channel Mono liZe นั่นเองนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยอีกเช่นกันนะครับ LIZE Lize ใช่บอก ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่เคยได้ยินเจ้าของ Channel แนะนำตัวนะครับ แต่ว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพื่อนของผมหมดเลย ที่รู้จักกันนะ แล้วก็ มาดูผลงานนะครับ คือ Channel นี้ครับ เมื่อก่อนเคย cast Minecraft เคยเล่น Minecraft นะครับ เคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Minecraft แต่ตอนนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ มี รู้สึกว่าลบคลิปเก่าไปนะครับ ก็ คลิปอันนี้ก็ WarZ แล้วก็ League of Legends แล้วก็ WarZ นู่นนี่นั่นนะครับ มีพวกถ่ายทอดสดนะครับไลฟ์นู่น ไลฟ์ WarZ ไลฟ์ League of Legends อะไรนะครับ มี Dead Realm นะครับ ล่าสุดก็คือ Dead Realm ไปดูมาเหมือนกันฮาอยู่ ใครสนใจก็ เข้าไป กด Subscribe ให้ Channel นี้ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เช่นกัน โอเค ในส่วนของ Channel นี้นะครับ ไม่ได้เอ่ยบอก ไม่ได้อะไรนะ เรียกว่าไม่ได้เขียนพวก แฟนเพจอะไรไว้นะครับ เพราะว่า อะไรไม่รู้นะครับ อาจจะยังไม่มีก็ได้นะครับ มีแค่ Google Plus นะครับ ที่ต้องมีแล้ว โอเค Channel ที่ 3 นะครับ ก็จะเห็นอยู่ข้างๆของช่องผมเหมือนกันนั่นแหละ ก็เป็น channel เพื่อนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ อดีตเคยมีคลิปวิดีโอนะครับ เคยเล่นเกมนะครับ เคยอัดคลิปเกมลง YouTube นะครับ เป็นคลิปแรกผมจำได้เลย Assassin แต่ไม่รู้ภาคอะไรนะครับ ก็แบบ และตอนนี้ก็ลบคลิปไปหมดเลย ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็ <laughs> มี Facebook ด้วยนะครับ เนี่ยแจกเขาแจกนะครับ แจกหน้าตาหล่อเหลากันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> อันนี้ก็คลิป Cluster Strike นะครับ ก็ลบไปแล้วนะครับ Global Offensive สำหรับ channel นี้ก็คงมีแค่นี้แหละครับ มีแค่แจกเฟซแล้วก็ <laughs> ไม่ได้จัดหน้าอะไรให้มันดูดีด้วยนะ แต่ channel นี้นะครับ ถ้าสมมุติแกกดไลค์หนังอะไรที่มัน 18 บวกนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เพราะว่าดูดิ วิดีโอที่ชอบนะครับ channel ที่ 4 นะครับ ก็ชื่อว่า ME STUDIO นะครับ ชื่อเก่าก็คือ E Stu ก็ไม่รู้ว่าทำไมปกกับชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> คงมีเหตุผลนะครับ ดูครับ ก็ channel นี้นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับพวก production นะครับ ก็มีพวกยังไงอะถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น เป็นหนังสั้น cover เพลง โฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับ ไปเที่ยวก็มีแบบ แล้วก็เป็นความทรงจำด้วยนะครับ เพื่อนผมเองนะครับ อยู่ในห้องก็ถ่ายด้วยกันนะครับ เคยถ่ายด้วยกันนะ <laughs> มีบางคลิปก็มีผมนะครับ ก็มีเพื่อนในห้องหลายๆคนแหละ ถือว่าเป็นวัยเด็กน่ารัก <laughs> ก็ว่าได้นะครับ นอกจากจะทำ channel แล้วก็ยังเป็น Memory of วัยเด็กนะครับ <laughs> มีคลิปเกมด้วยนะครับ PB หนังสั้นอะไรไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ดูแล้วนะครับ แต่ดูไม่จบ เพราะมันสั้น <laughs> โอเค มาถึง channel สุดท้ายแล้วนะครับ คือ Online Station ก็ผมอยู่ในสังกัดเขานะครับ ผมเป็น partner ของ Online Station ก็เลยใส่ไว้นะครับ channel นี้นะครับ ก็ขออนุญาตหน่อยนะครับ ก็คือจะทำคลิปมีคลิปเฮฮาต่างๆ สนุกสนานมาก ประมาณนั้น มีเหล่าคนดังอะไรประมาณนี้นะครับ โดย partner หลักๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีอะไรเนี่ย Fruit Future หรือ Future Future ที่แปลว่าอนาคตใช่ป่ะ Future Gamer นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Paymax TH นะครับ แล้วก็ Master Gamer Z Bing นะครับ หรือพี่แป้งกิปุรินะพี่กิฟเซอร์ไมกี้การเดียนทีวีใช่เปล่าวะอ่านถูกว่า Steve Family นะครับ แล้วก็พี่เคียวยาฮารุฮิเอ็กครอสอะไรเนี่ยมูติลันซอโมติลานซอโอเค ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยจริงๆนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ Angle Death Game แล้วก็ OPZ TV นะครับ กันนิลิส กันนิลิสโซโซวีโซฟีแบบกระชับทุย แล้วก็ Big Boon โอเคสำหรับ channel สุดท้ายก็จบไปนะครับสำหรับที่ผมแนะนำมาทั้งหมด ก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับ ที่ผมมาแนะนำ channel ให้นะครับ ที่ทำคลิปให้สั้นมากนะครับ พอดีผมทำคลิปยาวไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเกิดเหตุนะครับ คือโปรแกรมมัน stop working แบบ render 2-3 ครั้งก็ stop หมดเลยนะครับ stop working หมดเลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถทำคลิปต่อได้นะครับ ขออภัยมาณที่ด้วยจริง ๆนะครับ ก็ ยังไงก็ ถ้าชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ